ไปกันที่พ่อเมืองสมุทรสงครามกันบ้างนะคะก็ได้มีการชี้แจงนะคะถึงข้อเท็จจริงกรณีข่าวความคลาดเคลื่อนคลัสเตอร์ใหม่นะคะที่ว่าแม่ค้าขายหมูที่อัมพวาค่ะติดเชื้อแล้ว แปดสิบเจ็ด รายกระจาย ห้า จังหวัดค่ะ ไปกันที่นายชรัตน์บุญนสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามค่ะก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะกรณีที่มีข่าวแม่ค้าขายหมูจากอัมพวาไปรับหมูมาจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วไปขายที่ตลาดรถไฟมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครค่ะที่สร้างผลกระทบต่ออัมพวาและจังหวัดสมุทรสงครามเป็นอย่างยิ่งจึงขอชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะว่าอัมพวาไม่ใช่คลัสเตอร์ใหม่อัมพวาไม่ใช่แหล่งแพร่ระบาดการกระจายเชื้อผู้ป่วยรายที่ สี่สิบเจ็ด ของจังหวัดสมุทรสงครามอยู่ที่ตำบลปลายโพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะซึ่งประกอบอาชีพขายเนื้อหมูมานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยได้ซื้อเนื้อหมูมาจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมทางจังหวัดสมุทรสาครค่ะก็มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อในตลาดรถไฟมหาชัยกว่า ยี่สิบ รายและมีการตรวจแบบปูพรมในตลาดมหาชัยซ้ำและครอบครัวนี้ก็อยู่รวมกัน สี่ คนติดเชื้อป่วยนี้จำนวนหนึ่งรายอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและอีกสองคนไม่ติดเชื้อแต่อย่างใดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะยังได้บอกด้วยว่าแม่ค้าขายหมูรายนี้เป็นหนึ่งในจำนวนหลายคนที่ติดเชื้อมาจากตลาดรถไฟมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครค่ะไม่ใช่เป็นผู้กระจายเชื้อหรือเป็นผู้ทำให้อัมพวาเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะหรือว่าเป็นแหล่งแพร่ระบาดตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะ